อ่ะ ต้องเว้าใส่ไม้ขันบ่ใส่ไม้มันบ่ขังนี่พอ
โอ้ยลูกหลานเอ้ย แล้วว่ามีบุญมีคุณหลายแต่กับบ้านกับเมี่ยงในสถานที่กับพี่กับน้องหลายๆคนนี่แหม ให้ให้โตเด้อ คิดเลยมีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใด ให้ได้สมความประสงค์ของลูกของหลาน เด้อ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว บ่อีพอเดี๋ยวหยิบ ไปยักนะครับเอาอีแม่บัดนี้อีแม่บัดนี้อีแม่บัดเอา อ่าสิบ่ไว้เนี่ยก็บ่โลดบ่ให้จับไม้ขันจับไม้มันสิสั่นผมสิเป็นผู้ถือให้เอาเอา
สาธุ สาธุขอให้ผู้จิตนี่มีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดใจสม ปรารถนาทุกอย่าง อายุยืนยาวสุขภาพแข็งแรงเป็นลูกหลานเด้อ
ครับจะเข้าไปให้สุจิตขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาครับวันนี้ผมไม่ได้คิดว่าสีมาเป็นหมู่กันหลายวันนี้ ผมคิดว่าโอ้ใครจะเป็นน้องกูน้อมานี่คิดคิดยังขึ้นเลย ใครจะเป็นน้องกูน้อมานี่นัดกันเก้าโมงคืนนะครับแปดโมง คนบ่เคยเห็นหน้าเห็นบัตรไฟโนโนครับคนบ่เคยเห็นหน้าเห็นขอบพระคุณคุ้มครองนะครับคุ้มครองแล้วก็คุ้ม แล้วก็คุ้มโรงเรียนคุ้มกลางคุ้ม อ่าวัดนะครับขอบพระคุณทุกคนบ้านท่านแล้วก็ขอบคุณหมู่บ้านดีหลายเด้อครับต้อนรับดีแห้งกับเขาอุดมสมบูรณ์แห้งครับผม โอ้ยขอค้างว่าเมื่อวานนี้เด้อ ก็เล่นก็เล่นก็เล่น
เอ่อขอเชิญทุกท่านนั่งประจำที่